โอเค วันนี้นะคะ หนาวแล้วเราจะใช้น้ำหอมอะไรบ้าง ไปชมกันค่ะ จะทำแกงไก่ดีไหมเนี่ย อุ้ยเสียงไก่ขันค่ะ <laughs> สักครู่ วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามา ดูกันนะคะว่าน้ำหอมที่เมย์เอามาใช้ในช่วงนี้นะคะช่วงแบบอากาศเย็นๆนะคะหนาวๆของประเทศไทยเนี่ยใช้กลิ่นอะไรบ้างนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเมย์ใช้น้ำหอมมาก็ทั้งหมดข้างหลังนี้นะคะส่วนใหญ่เลยนะคะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำหอมที่แบบว่าสะอาดสดชื่นสดใส สว่างไบรท์ๆนะคะกลิ่นหอมแบบว่าหวานๆที่ใช้กับ ช่วงหน้าหนาวเย็นๆอย่างเงี้ยในห้องแอร์อย่างเงี้ยเมย์มีไม่เยอะนะคะแต่วันนี้เดี๋ยวรวบรวมมาแล้วนะคะสิบกลิ่นสิบกลิ่นเราไปชมกันเลยนะคะ สักครู่โอเคเดี๋ยวขอกลิ่นแรกก่อนนะคะด้วยความที่เป็น สาวก jomalone เนาะสาวก jomalone เนี่ยมีชอบกลิ่นนี้มาก Ginger Biscuit Cologne นะคะตัวนี้เลย อ่ะตัวนี้ ตัวนี้นะคะ กลิ่นรู้สึกว่าเราเราเราชอบตรงที่มันมันไม่ spicy จ๋ามันไม่ขนมปังจ๋าอะไรอย่างเงี้ยมันตามสไตล์ jomalone ที่แบบว่าหอมยังยังยังคงความคอนเซปต์ความสดชื่นอยู่นะคะเออกลิ่นนี้นะ Ginger Biscuit Cologne นะคะจาก jomalone อืมหอมมากนะคะโอเคตัวต่อไปนะคะตัวนี้เลย จากโจบ้าน jomalone เหมือนกันนะคะ Green Almond and Red Currant นะคะเออตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรู้สึกว่าจะเป็น Limited Edition เนาะ อ่าตัวนี้เลยโบสวยมากขวดสวยมาก น้อยมากนะคะที่ทาง jomalone จะทำขวดออกมาเป็นแบบสีสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าคือโบเขาแปลกมากนะคะ เนี่ยขวดที่เป็นสีสีน้อยมากทาง jomalone ทำแล้วก็เป็นแบบ คือตามคอนเซปต์เขาอีกแล้วนะคะของ jomalone เนี่ยเขาเขาจะทำออกมาให้ อ่าไม่เหมือนกับรุ่น Intense ที่เป็นขวดสีดำๆนะคะคือจะอันนั้นจะเป็นไปทางหนักเลยแต่ว่าพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นทางสดใสนะคะเป็นอัลมอนด์เป็น red currant ก็คือเป็นอ่ายังมีความ fruity นะคะความสะอาดความสดใสนะคะที่เหมาะกับสาวๆบ้านเราอย่างเงี้ยอากาศเย็นเย็นเย็นสบายๆอย่างเงี้ยนะอันนี้เลย หอมมาก มีความ fruity green เล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เลย Green Almond and Red Currant นะ อ่ะ โอเค อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สามแล้วนะคะ จากบ้าน Dolce and Gabbana นะ ตัวนี้เมย์ได้มานานแล้วมาก ได้มาน่าจะสักประมาณ เออ มากกว่า มากกว่าสี่ปีอะเออ ตัวนี้นะคะ มันจะมี ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีตัวแบบว่า อ่า รุ่น รุ่น รุ่นธรรมดาด้วยนะคะ แต่ว่าเมย์ชอบ ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่น Intense คือหอมนานมากนะคะ หอมนานขึ้น หวานขึ้นนะ ตัวนี้เราชอบมากนะคะ เป็นแบบว่า แนว อ่า คาราเมล ถ้าจำไม่ผิดนะคะ หวานคาราเมลเนาะ เออ ประมาณนั้นนะคะ หวานแบบแนวแนวคาราเมล มี fruity หน่อยๆนะคะ เออ ตัวนี้เลย โห ชอบมาก หวานฉ่ำสะอาด ยังคงความคอนเซ็ปต์สะอาดอยู่นะคะ ของมี อันนี้เลย Dolce and Gabbana นะคะ Intense Eau de Parfum นะคะ หอมมากตัวนี้นะ เออ สักครู่ อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สี่แล้วนะคะ จากบ้าน Narciso เนาะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Narciso ที่ออกใหม่ปีนี้นี่เองนะคะ Narciso เออขวดมันออกแนวแบบ เออสีส้มๆนะ Narciso ตัวนี้นะคะ Ambre นะคะ เออ ตัวนี้เนี่ย เออ เป็น คือยังไงอะของ Narciso เนี่ย บ้าน Narciso ส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะเด่นเรื่อง มัสนะคะ ก็คือ คือมัสเนี่ย ก็คือกลิ่นออกแนวแบบ powdery มีความแป้งนิดๆนะคะ ใครชอบเนี่ยก็คือ คือต้องชอบเลยแหละ เพราะว่า เออเขามีจุดเด่นในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้เนี่ยกลิ่นก็จะแตกต่างออกมานิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีกลิ่นของพวกอ่าฟรานจิปานี่ก็คือพวกอ่าดอกลีลาวดีนะคะ อีลังอีลังก็คือดอกกระดังงานะคะ แล้วก็มีความ floral นะคะ แล้วก็มัสนะคะ ฉีดออกมานี่ก็คือเหมาะมากอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบ มีความอบอุ่น มีความ powdery อะไรอย่างงี้นะคะ ตัวนี้เลย Narciso Ambre นะคะ ตัวนี้ ขวดสวยมาก ชอบนะคะ ชอบขวดด้วย อ่ะตัวต่อไปนะคะตัวที่ ห้าแล้วนะคะตัวที่ห้าอันนี้จากบ้าน Giorgio Armani นะคะเป็นตัว เรียกว่าล่าสุดก็ได้นะคะตัวนี้เลย My Way นะคะ My Way จาก Armani เป็น Eau de Parfum นะคะ for Woman นะคะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูจริงๆเราแกะแล้วนะคะแล้วก็เราก็เอ่อ เทสแล้วไปหนึ่งจึ๊กนะคะเพิ่งได้มายังไม่เกินอาทิตย์เลยตัวนี้เป็นตัวที่ออกใหม่นะคะขวดสวยมากดูฝาเขาสิ นี่นะ นี่ ดูฝาเขานี่ นี่ My Way นะคะอันนี้นะคะ คือ จริงๆแล้วว่าเราฉีดปื๊ดแรกนะ เราแบบรู้สึกว่าได้กลิ่นแบบแนวแบบ fruity นะคะ fruity อย่างเช่นพวกผลไม้แดงพวกอ่า red currant ผลไม้อ่า black currant อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราไปดูโน้ตแล้วเนี่ยมันเขาเคลมว่าเป็นแนว floral นะคะเป็น floral ที่มีความสดชื่นมากนะคะเอออย่าง ตัวของอ่า orange blossom นะคะ tuberose นะก็คืออ่าซ่อนกลิ่นนะคะ Indian jasmine นะคะเป็นแนวดอกไม้ที่หอมสดชื่นออกไปทางแนวหวานนะคะแบบอู้ผู้ดีผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบผู้หญิงแบบหวานหวานอะไรอย่างเงี้ยนะกลิ่นนี้นะเออเราเราฉีดออกมาแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมันมันมีความตีขึ้นตีขึ้นตลอดเวลานะขนาดเราฉีดที่แขนข้อพับนะไม่ได้ฉีดที่แบบว่าตามคออะไรอย่างเงี้ยเออ มันรู้สึกว่ากลิ่นมันตีขึ้นเราได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าไม่รู้คนอื่นได้กลิ่นหรือเปล่านะแต่เราฉีดตรงรักแร้แขนอะไรเงี้ยกลิ่นมันก็แบบตีขึ้นอบอวลขึ้นแล้วก็แบบรู้สึกว่า มันมันน่าดมอ่ะน่ากอดน่าดมอย่างเงี้ยไม่มันไม่รู้สึกว่ารำคาญอย่างเงี้ยเออโอเคอยู่เลยเนี่ย My Way นะคะจาก Giorgio Armani นะคะโอเค ตัวต่อไปนะคะตัวที่หกแล้วนะคะตัวที่หก สอง สี่ ห้าอ่ะตัวนี้ตัวที่หกนะคะจากบ้าน Christian Dior นะคะตัวนี้เลย Dior Dune ต้องมีติดไว้นะคะเป็นกลิ่นที่ใช้มาอย่างยาวนานมากนะคะ Dior Dune ถึงจะเป็น Eau de Toilette ของนางนะแต่แบบ โอ้โหคือแบบ คือฟุ้งอะฟุ้งแบบคนอื่นได้กลิ่นแล้วชอบอะเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่าที่คนอื่นที่เราฉีดแล้วคนอื่นทักคือกลิ่นนี้นะอันนี้คือขวด ขวดที่น่าจะ สามสี่ แล้วนะคะคือเราใช้ขวดนี้มาตั้งแต่สมัยที่เราแบบ เริ่มใช้น้ำหอมใหม่ๆอ่ะเล่าความหลังสักนิดนึงนะคะเป็นน้ำหอมกลิ่นที่ อาเราเนี่ยไปฝรั่งเศสแล้วนางก็ซื้อมาฝากแล้วก็มันเป็นความทรงจำดีๆอ่ะนึกออกปะมันเป็นความทรงจำดีๆสำหรับเราที่เรารู้สึกว่าใช้แล้วเอ้ยชอบเป็นน้ำหอมขวดแรกๆที่เราได้อย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะ Christian Dior ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้กลิ่นนี้เลยนะคะกลิ่นนี้เคลมว่ามันเป็นแบบออกกลิ่น amber นะกลิ่นไม้อะไรอย่างเงี้ยที่มีกลิ่น floral อย่างแบบเอ่ออีลังอีลังนะคะก็คืออดอกกระดังงาลิลลี่นะคะมีความเป็น floral อยู่ด้วยนะคะเราก็เลยชอบเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดูเป็นผู้หญิงอ่ะเป็นแบบ หวานแบบเอออะไรประมาณนี้เราก็เลยมักจะหยิบมาใช้ในช่วงที่แบบอากาศเย็นๆนะคะในอย่างฤดูฝนเนี้ยเราก็ใช้ตัวนี้นะคะแล้วก็อากาศหนาวๆหรือไปสถานที่ที่แบบว่าเราต้องเข้าห้องแอร์อยู่ในห้องแอร์เราก็ใช้กลิ่นนี้นะ Dior Dune นะคะโอ้ ชอบมากเลยแม่ ดูสิ มันกลิ่นมันแบบทำให้เรานึกถึงความหลังเนาะนึกถึงไม่ความหลังเนาะนึกถึงแบบสมัยก่อนสมัยยังเด็กยังวิ่งเล่นอยู่นะคะเราใช้กลิ่นนี้จริงๆนะคะ หอมมากค่ะ โอเค ตัวต่อไปนะคะตัวที่เจ็ดแล้วนะคะสำหรับตัวที่เจ็ดตัวนี้นะคะมีได้มา นางเป็นเอเลี่ยนมาจากนอกโลกอ่ะไม่ใช่นะคะเป็นน้ำหอมนะคะที่เขาแบบว่าน่าจะเลียนแบบมาจากจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยมาจากนางเอเลี่ยนอะไรทำนองนั้นนะคะเอเลี่ยนมูเกรอนะคะตัวนี้เลยอันนี้เป็นเป็นกล่อง tester ที่เมย์ได้มาเนาะ เอเลี่ยนเลยอ่ะบอกก่อนนะคะเล่าก่อนว่า น้ำหอมยี่ห้อนี้นะคะที่เมย์ได้มายี่ห้อนี้เอเลี่ยนเนี่ยไม่เคยคิดจะแบบว่าอยากจะได้เลยอ่ะแบบ รู้สึกว่าฉันไม่สนอะไรอย่างเงี้ยยี่ห้อนี้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าพอแต่พอได้ดมกลิ่นนางแล้วรู้สึกว่าว้าวอ่ะมันว้าวอ่ะเธอนี่เลยรุ่นนี้นะโดยเฉพาะรุ่นนี้เราชอบมากเป็นเอเลี่ยนนะคะมูเกรอฟอร่าโฟจูรานะคะตัวนี้นะคะขวดมันจะออกสีชมพู หน่อยๆเนาะ อันนี้มันเขียนว่า demonstration เนาะเป็น tester นั่นเองขวดนี้ที่เมย์ได้มานะคะขนาด หกสิบมิลลิลิตร เนาะ โอ้กลิ่นนางคือดีมากนะคะอ่ะดูใกล้ๆนี่นะ กลิ่นนางเป็นขวดแล้วขวดแล้วแบบ เออขวดดีอ่ะขวดที่แบบว่าเราอุ๊ยขวดแปลกดีอะไรอย่างเงี้ยเขาดีไซน์ออกมาดีมากเลยอ่ะจริงๆแล้วมันมีตัวอีกตัวนึงนะคะ ที่มันเป็น original ก็คือขวดที่ออกอ่าสีม่วงๆนะคะตัวนั้นก็จะเป็นตัว original ขายดีกว่าตัวนี้นะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าตัวนั้นกลิ่นมันแบบมีความแรงเกินไปนะคะเออตัวนี้ก็ออกแนวแบบ white floral อ่ะกลิ่นออกแนวยังคงความสดชื่นที่เราชอบอยู่แต่ว่ายังมีความหวานความความนวลความ feminine อยู่นะคะเราชอบตัวนี้นะขวดสีชมพู นี่เลยเอเลี่ยนนะคะมูเกอร์ ชอบมากค่ะนะคะโอเคสักครู่อ่ะตัวต่อไปนะคะตัวที่เจ็ดแล้วนะคะอันนี้จากบ้าน Hermes นะคะ Hermes ตัวนี้เนี่ยคือในบรรดา Hermes ทั้งหมดเนี่ยเราชอบตัวนี้จริงๆแล้วตัวนี้เป็นตัวแบบว่าทำออกมาเออเหมือนเป็น flanker ของอีกรุ่นหนึ่งนะคะอันนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะปรับปรุงกลิ่นนิดหน่อยนะคะก็คือเป็นตัว Chili นะคะ Hermes เออ Provi นะคะตัวนี้เลย อ่ะเราแกะให้ดูกล่องเลิศมากนะคะกล่องเขาแล้วขวดนี้แบบสวยมากนะคะ นี่เลย นะฮะ เออตัวตัว original ตัวแรกของเขานะคะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูขวดกัน นะฮะตัว original ตัวแรกนะคะของเขาเนี่ยกลิ่นเด่นก็จะเป็นเอ่อกลิ่นออกแนวขิงนะคะมีความ spicy เล็กๆเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นเด่นเป็นกลิ่นพริกไทยสีชมพูนะคะก็คือเหมาะในอากาศเย็นๆแหละแต่เราคิดว่าเออเอามาใช้ในช่วงอากาศเย็นก็ดีเหมือนกันเนาะดูขวดเขาสีน่ารักไหมล่ะ นี่ขวดเขาน่ารักอยู่นะ เอออันนี้นะ ดูสิ เขาเคลมมาว่าเป็นกลิ่นพริกไทยสีชมพูส่วนตัวนะกับตัวก่อนหน้านี้กับตัวนี้เราชอบตัวนี้มากกว่านะคะเพราะว่ามันมีความสดชื่นมากกว่านะแล้วก็เออมีความ ยังรู้สึกว่าเออใช้ในอากาศเย็นๆก็ยังได้ใช้อากาศร้อนๆก็ยังได้นะคะตัวนี้เลยโอ้ยชอบมากเราอันแรกสุดเลยนะเราได้ทดลองมาแล้วรู้สึกว่ามันว้าวมันโอ้ยโอ้ยมันดีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเวลาใส่แล้วเราได้กลิ่นของนางนะได้กลิ่นของนางอยู่ตลอดเวลานะคะตัวนี้เลยแล้วแบบ ฉันได้มาฉันก็ได้ฉีดแบบไม่กี่ทีนะอันนี้เป็นแปดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะเออ ราคาไม่แน่ใจนะไปหากันเอาเองเนาะนี่เลย Hermes นะคะ Chili de Hermes เออ Browy นะคะตัวนี้เลยอ่านผิดขออภัยเด้อ <laughs> อ่ะตัวต่อไปนะคะตัวที่เก้าแล้วนะคะจากบ้าน killien นี่เองนะคะจริงๆแล้ว killien เนี่ยเรามีประมาณ สองสาม กลิ่นนะคะ อันนี้เลยเรามีประมาณ สองสาม กลิ่นนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เรารู้สึกว่าเออเราชอบอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าใส่ในหน้าหนาวก็ได้นะคะใส่ในหน้าร้อนก็ยังได้นะตามสไตล์เรานะคะเออตัวนี้เนี่ยแล้วเราแบบโอ้ยชอบกล่องชอบขวดนางมากอ่ะดูกล่องนางก่อนนะ อ่ะดูดิแล้วเปิดมานะ อ่ะนี่เปิดออกมา เปิดออกมาก็จะมีพวกการ์ดพวกอะไรอย่างนี้นะ เออแล้วขวดดูสิ อยู่ในกล่องแบบนี้ อืมดูขวดสิขวดกล่องนี้คือแบบให้ไปเลยค่ะคือต้องให้นางนะคะ ขวดสวยมากแต่ก็แพงมากนะคะเราแบบได้ราคามาสูงมากตัวนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีในที่ไทยนะคะเราต้องพรีมานะคะตัวนี้นี่คือแบบโอ้โหสวยมากนะคะขวด อันนี้นะอ่ะขวดออกมาก่อน นะคะ จากบ้าน killien นะ Rolling in Love นะคะอ่ะดูขวด ขวดก่อนดูข้างๆก็สิเป็นแบบคล้ายๆเป็นหนังอะแล้วป้ายเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ นี่นะเออเราซื้อแบบตอนแรกซื้อเพราะแบบว่าขวดเลยแหละแต่พอมาดมกลิ่นแล้วอ่ะเราชอบกับชอบขึ้นไปอีกนะคะเป็นกลิ่นแนวแบบว่าอัลมอนด์วานิลานะคะที่มีความ ดอกไอริสนิดๆก็คือมีความแป้งเล็กๆน้อยๆนะคะกลิ่นนี่แบบว่าอบอวนฟุ้งฟุ้งมากของนางฉีดแบบปื๊ดสองปื๊ดสามปื๊ดนะคะคือเอาอยู่นะคะ อ่ะดูสิ โอ้หอมมากนะคะจริงๆอืมแบบดีอ่ะดีมากเลยอ่ะเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่า รู้สึกใส่แล้วไฮโซไฮโซมากนะแล้วแบบกลิ่นมันดูแพงอ่ะแพงมากจริงๆนะคะไม่ใช่แพงเฉพาะขวดนะแพงกลิ่นก็ก็ยังแพงนะคะ เออตัวนี้เลย killien นะคะบ้าน killien เองนะคะ อ่ะโอเคโอเคนะคะตัวต่อไปนะคะเป็นตัวที่สิบนะคะสุดท้ายของวันนี้แล้วจริงๆอยากจะบอกว่ามีหลายกลิ่นนะคะที่เราชอบแล้วเอามาใช้ในช่วงนี้นะคะแต่ว่าคงใช้ไม่ทันแน่ๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเราอยากจะแบบว่าเอามานำเสนอเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือกลิ่นที่สิบแล้วนะคะจากบ้าน diptyque นี่เองนะคะนี่เลย L'Ombre dans l'Eau นะคะเป็นตัว Eau de Parfum นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบออกแนวแบบเอ่อ floral นะคะ fruity นะคะอู้ดีมากแล้วกล่องเขานี่แบบอืมแม่ดีมากนะคะแล้วขวดนี่คือดีมากนะคะนี่เลยกล่องขวด เลิศมาก ชอบมากนะคะเป็นกลิ่นแล้วดูอ่ะดูขวดก่อนดีกว่า นะคะสวยมากแล้วข้างหลังของเขานะก็จะมีแบบเนี้ย เออมีข้างหลัง เป็นสติกเกอร์สองด้านอะไรเงี้ยแปะ โหดีสวยนะคะแล้วก็เป็นกลิ่นแนว floral fruity นะเขาบอกว่ากลิ่นหลักๆเนี่ยเป็นใบคาซี่ นะคะเออมีความ เออ ดอกกุหลาบนะส่วนตัวเราฉีดออกมาแล้วเนี่ยเราชอบตรงที่มีความ spicy เล็ก spicy เล็กๆนะคะมาไม่แน่ใจว่ามาจากน่าจะไปมามาจากใบคาซี่นะคะแล้วก็มีความเป็นกุหลาบเนาะหวาน fruity นะคะ blackcurrant หน่อยๆเนาะอันนี้ชอบมากตัวเนี้ยแล้วแบบ อ่ะฉีดดีกว่าได้แล้ว อืม หอมมากนะคะ แล้วก็มีกลิ่นกุหลาบตีขึ้นด้วย อ่ะ อันนี้นะคะชอบมาแนะนำให้นะคะ จากบ้าน diptyque นะคะ โอเค สิบ กลิ่นแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะ จริงๆก็มีอีกหลายกลิ่นนะคะที่อยู่ในตู้ แต่ว่าวันนี้ก็ขอนำเสนอแค่นี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เมย์ไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าอยากได้อยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เนาะ แล้วก็ฝาก subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้เมย์ด้วย วันนี้เมย์ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ้าสาวนะคะ เรื่องแต่งหน้านะคะ หรือว่าเรื่องน้ำหอมที่เป็น เอ่อ เป็น เป็น เป็นงานอดิเรกของเมย์นะคะ ที่เก็บสะสมน้ำหอมในส่วนของที่เมย์ชอบนะคะนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย